มันเป็นลักษณะของไดในลักษณะของ ได diamond ที่มันเกิดขึ้น ในรูปแบบของขาลง และเป็นจุดกลับตัวอ่า และเป็นจุดกลับตัวได้อีกแบบหนึ่งนะครับ
อืม
เนี่ย
อืม
อ่าแบบนี้ ซึ่งถ้าเกิด pattern แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยในรูปแบบตอนที่เขาลงกันมาปุ๊บ ตรงเนี้ยแล้วเบรกขึ้นพร้อม volume ซึ่งจริงๆเนี่ยไปไอ้ตรง ตรงตรง volume แถวเนี้ยถ้ามี volume ตามมาเนี่ย ก็อาจจะ อนุมานได้ว่า
อาจจะสวย
อ่าเนี่ยตรงเนี้ย
อืม
volume ตรงเนี้ย
โอ้
เนี่ยตรงเนี้ยมี volume ตามมาเบรกตรงนี้ได้เนี่ยก็แปลว่า
เอ๊ะแต่มันลด อืม
อนุมานว่าตรงเนี้ยเนี่ยหมดรอบขาลงเรียบร้อยแล้ว พูดง่ายๆคือ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ที่เกิดขึ้นไปเนี่ยเป็นจุดต่ำสุดไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ
อืม
อ่าแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็ break ก็ break เป็นรูปแบบ pattern ของ เอ่อ diamond ขึ้นมาฉะนั้นเนี่ยรูปแบบนี้เนี่ย โอกาสที่จะขึ้นไป หนึ่งพันห้าร้อย หรือ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยมีโอกาสอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าก็ใช้ระยะเวลานิดนึงนะครับ
อืมอืม แต่ตอนนี้ volume มันลดเนี่ยสิครับพี่หมอวิน
อ่าวอ volume ลดไม่เป็นไรครับ volume ตอนนี้ อย่างน้อยมันก็ยังไม่ยังดีกว่าช่วงตอน ที่มันแห้งๆนะเหลือมาสักสองหมื่นกว่าปลายๆถึงสามหมื่น
อ่า
ตอนนี้ก็กลับมาสักสี่หมื่นห้า สี่หมื่นสี่ นะครับอ่าอันนี้ก็ถือว่าเบรกแล้ว volume ตรงนี้ก็ถือว่าเบรกแล้วก็ก็ไม่เป็นไร
อืม
ตอนแต่แต่ จังหวะที่เขาลงจังหวะที่รูปแบบตอนนี้ปลายลูกศรที่ผมชี้เนี่ย ตอนนั้น volume ค่อนข้างแห้งนะครับเหลือมาตั้งสองหมื่นแปด สามหมื่นแค่นั้นเอง ต่อวันตอนนี้ขึ้นมาสี่หมื่นกว่าตรงนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ สำหรับตรงนี้เนาะ แล้วก็สำหรับ foreign เนี่ยก็เป็นฝั่งซื้อด้วยสองวันก็ซื้อมาเกือบหมื่นแล้วเมื่อวาน
อืม
หกพัน วันนี้อีกสามพัน
ใช่
สามพัน กว่าใช่ไหมครับงั้นเกือบสองสองวันก็เกินหมื่นแล้ว
สามพันหก อืม
อาจจะมี cover short ตามมาด้วยนะแต่จริงๆแล้วถ้าดูค่าเงินบาทที่ค่อนข้างแข็งค่าขึ้นมาเนี่ยผมว่ารอบนี้เป็น รอบที่ฝรั่งเนี่ยซื้อจริงนะครับ
อืมอืมอืมครับครับอ่าแต่ว่าแต่ว่าไอตัวไฮเดิมเนี่ยในโซนหนึ่งสี่สี่ศูนย์เนี่ยอันนี้พี่หมอวินให้นัยยะตรงนี้มากน้อยแค่ไหนครับ
อ๋อตรงหนึ่งไฮเดิมตรงบริเวณนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็เป็นแนวต้านแนวหนึ่งนะครับ เพียงแต่ว่าผมเชื่อว่าสุดท้ายก็ผ่านครับ ถ้า
อืม
อืมสุดท้ายถ้าเบรกแบบเป็น diamond แบบนี้แล้วนะครับ ไอ้ตรง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ เนี่ย ผมว่าไม่ได้เป็นนัยยะสำคัญอะไรมากมาย เพียงแต่ว่าต้องเลือก sector ให้ถูกให้ถูกตัวแค่นั้นเองครับ
อืม อ๋อครับครับโอเคนะเลือก sector ให้ถูกตัว ต้องเลือกยังไงนะครับ เออเพราะว่าคือในช่วงที่ผ่านมาอย่างน้อยคือเราเราเริ่มจากภาพใหญ่ก่อนได้ไหมครับว่าเช่นตัวช่วงเนี้ยต้องจัด SET ห้าสิบเลยไหมในเมื่อเมื่อกี้เราวิเคราะห์กันละพี่หมอวินบอกว่าในภาพใหญ่เนี่ยเอ้ยมันมีโอกาสเลือกทางขึ้นในภาพใหญ่พี่ฝรั่งมาละฉะนั้นหุ้นกลางหุ้นเล็กอาจจะต้องเบาก่อนไหมนะแล้วถ้าสมมติจะพร้อมจะจัดเอาแต่หุ้นใหญ่อย่างเดียวไหมอันนี้คือ strategy ไหมครับ
เอ่อถ้าเป็นถ้าเป็นโดยส่วนตัวผมเนี่ย ผมจะจัดหุ้นหุ้นใหญ่ก่อนนะครับ ตรงเนี้ยเอ่อหุ้นกลางหุ้นเล็กเนี่ยผมยังผมยังไม่ค่อยที่จะสนใจมาก นะครับ เป็นหุ้นใหญ่ก่อนอยู่แล้วเดี๋ยวหุ้นกลางหุ้นเล็กตามมาครับใจเย็นๆเดี๋ยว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 รอบถึงเดี๋ยวถึงรอบของมันก็จะตามมา
อืม
เพียงแต่ว่า เอ่อเม็ดเงินเนี่ยในรอบแรกของ foreign เนี่ยยังกระจุกอยู่ใน SET ห้าสิบซะเป็นส่วนใหญ่ก่อนนะครับ ก็ก็ต้องทำการบ้านค่อนข้างเยอะเนาะ